สวัสดีค่ะ ร้าน บี Story ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันได้มาอยู่กับ ซุปตาเบอร์หนึ่งของย่านเรียบทางด่วนนะคะ
อ่าอย่าเรียบด่วนนะ
ย่านเรียบด่วนต้องมาหาคนนี้เมื่อกี้มีคนมาขอถ่ายรูป ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะใช่ป่ะเราก็คิดในใจ
เออฉันแน่ฉันแน่ๆใช่ไหม
กำลังกำลังจะเดินเข้ามาอย่างนี้ ขอถ่ายรูปพี่เอก
ขอโทษด้วยนะ
เห็นปะเขาฮอตป่ะเขาฮอตมาก วันนี้ว่างไงวันนี้ก็เลยแบบมาหาพี่เอกแล้วก็ไม่มีอะไรทำใช่ป่ะจี้ไม่มีอะไรทำ
ตามเขาไปไม่รู้เขาไปไหน
เออตามเขาไปนะพี่เอกนะ
ไปเดี๋ยวพาไปวันนี้
โอ้ยโอ้ย มีนี่ด้วยเหรอ
อุ้ยมีใครเอาแป้งมาโปะพี่สาวฉันน่ะ
เออ เขาถูเปล่า
เออพี่เข้ามาไหว้พี่สาว
ตัวแทนพี่สาว ขอให้ ขอให้ ไม่บอก
จุไม่บอก
ไม่บอกถ้าได้แล้วเดี๋ยวคอมเมนต์มาบอกนะจ๊ะ
อุ้ยมีมีได้แคคตัสด้วยนะแบบเป็นเป็นแผงเลยอ่ะนี่ไง
แคคตัส คุณไปดูแคคตัสสิ
สวยมากเลยนะ
กลายเป็นว่าเอาต้นไม้มาประดับที่นี่ไปอีกเนาะ
อ๋อใช่ใช่
บายศรีก็มีเด้อ
เออบายสีก็มี นี่ล็อกตู้ไว้อยู่มีแบบไข่มุกไข่มุกแท้
วันนั้นเรายังไม่มีเยอะขนาดนี้
จริง
อย่าลืมนะว่าเราไม่ได้มาหลายวันแล้วอะ
แล้วมียังไม่ได้แกะอีกนะแบบเป็นกองใหญ่มากอ่ะ
นี่คือข้าวสารที่แม่บอกโอ๊ยตายตายตาย
เอาไปหนึ่งรถตู้แล้วก็เอาไปใส่รถที่คันหนึ่งเต็ม
ตาย อ่ะแล้วเราเอาไปรถกี้ด้วยป่ะทันได้ไหมรถกี้ก็ได้นะ
ไม่เป็นไรวันหลังแล้วกัน
มันหนักมันมันหนักไปเนาะ อ๋อมันไปเยอะแล้ว
ไปเยอะแล้ว
โอเคนี่อะไรอ่ะแสดงว่าเขาถูกเหรอ ใครที่มาที่นี่นะคะหลังจากเจอพี่สาวเสร็จเราจะยืนกันอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
แต่ว่าเขาไม่ขอถ่ายรูปเธออ่ะ
เขาถ่ายรูปเธอฉันไม่งานเท่าเธอ
เออ
ใช้ใช้ใช้งานใช้งานไม่ไม่ไม่ใช้งาน
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาสงสารน้องไป ดูดูเอาไว้ดูดู
หนักไหมคะ ไม่หนักค่ะ ไม่หนักค่ะ
เยอะมากจริงๆ เยอะมากจริงๆเลย นี่ อันนี้สำหรับคนที่แบบนำของมาแบบ เอ่อให้พี่สาวนะคะ เราก็จะเอาข้าวสารมาให้กับมูลนิธิเพื่อคนตาบอดจ้า
มีใครมาที่ร้านเจอพี่เอกนะคะ พี่เอกอยู่ที่ร้าน พี่เอกวันนี้กลับร้านปะ
กลับกลับ
เดี๋ยวเราก็กลับเพราะเรามีนัดคุยงานที่ร้านบีสตอรี่เหมือนกัน
โอเค
พี่เอกก็คือบริจาคเงินด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวน่าจะมีอย่างอื่นอีก เดี๋ยวรอพี่เอกบอกแล้วกันว่าเอาอะไรมาบ้างเพราะมันของเต็มแล้วไง
ทุกคนตอนเนี้ยใครเห็นบ้างว่าปากพิกกี้อ่ะเต็มไปด้วยช็อกโกแลต
จริงเหรอ จริงปะ แป๊บนึง อุ้ย ไม่บอก
นี่ไงบอกอยู่
จี้ อ่ะนี่มาถึงที่นี่แล้วค่ะพี่เอกข้าวสารที่ทุกคนนำมาให้พี่สาววันนี้จริงๆอยากมาหาพี่เอกนานละแต่ว่า
อุ้ย
ก็อยากทำคอนเทนต์ที่พี่สาวด้วยแหละอะไรอะไร
เป็นความบังเอิญด้วยนะจริงๆเราไม่นัดกันว่าเราจะมาให้ของบริจาคใช่เป็นความบังเอิญมาก
อะไร ไม่ได้นัด ที่เธอจะมาวันนี้อยู่แล้วเหรอ
ใช่
อ๋อเป็นความบังเอิญที่พี่เอกจะเอามาให้วันนี้แล้วเราก็มาหาพี่เอก
ใช่แล้วก็ชวนเธอแล้วเธอก็มาเธอก็ว่างด้วย
ใช่ นี่แหละทุกอย่างมันลงล็อกไว้อยู่แล้ว
บังเอิญมันลงล็อกไว้เลยอ่ะ
ใครจะไปหาพี่สาวตอนนี้ทำอะไรได้บ้างพี่เอกเอาของอะไรมาให้พี่สาวได้บ้าง
เอาเป็นพวกข้าวสารเป็นอาหารกระป๋องก็ได้ครับก็ดีจะได้แบบง่ายต่อการบริจาค
เพื่อมันดับเต็มแล้วนะ
เยอะแล้วเต็มแล้วเยอะแล้วผมว่าเอาของกินมาดีกว่าจะได้แบบมอบให้คนอื่นได้ง่ายกว่า
ต้นไม้ได้ไหมต้นไม้
ต้นไม้ก็ได้นะดีนะต้นไม้ก็ดีนะ
แล้วอะไรอีกแล้วเอ่อของชิ้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ใหญ่ๆมากเพราะตอนนี้ไม่มีที่เก็บแล้วครับ
อ๋อนี่นะคะนี่คือยังไม่แกะ
ไม่ชื่ออีกนะ
นี่คือโอ้โหคุณเอก
มาจากไหนอะ
นี่มาจากโรงสีข้าว
โรงสีข้าว
มาจากโรงสีเลยเหรอ
โรงสีข้าวเลยอะเยอะมากนะคะก็วันนี้ปิดคลิปไปด้วย
เยอะเลยครับเยอะเลย
ตอนนี้เลยละกันนะคะก็ถ้ามามีสตอรี่เลียบทางด่วนมาเจอพี่เอกได้พี่เอกอยู่ทุกวันนะคะบ๊ายบายค่ะ ปังนะปังปังมาหาพี่สาวเยอะๆ